กล้วยงอมกินไม่ทันเอามาทำเมนูนี้ได้กับเมนูกล้วยหนึบหรือกล้วยหนึบธัญพืชสำหรับเมนูนี้แนะนำให้ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกค่อนไปทางงอมเลยนะคะ เนื้อที่อบได้เขาจะมีความหนึบไม่แข็งกระด้าง รสชาติหวานจากธรรมชาติ เราจะปอกเปลือกลอกเอาเส้นใยออกให้หมด จากนั้นก็ผ่าครึ่งตามยาวแบบนี้ค่ะ ได้แล้วนำชิ้นกล้วยมาทับ วันนี้เราใช้เป็นไม้ทับกล้วยไซส์ใหญ่เลยนะคะ ก็รองด้วยพลาสติกก่อน เนื้อกล้วยของเราจะได้ไม่ติด ทับชิ้นกล้วยให้มีความหนาประมาณ สาม มิล ได้แล้วก็นำมาวางเรียงใส่ตะแกรงอบได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเครื่องอบผลไม้แห้งนะคะ หนึ่งถาดก็จะเรียงกล้วยได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นแล้วแต่ขนาดของกล้วยค่ะ จากนี้ก็ตกแต่งด้วยธัญพืชตามชอบ แนะนำให้ใช้เป็นธัญพืชที่อบเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็นำพลาสติกมาวางรองแบบนี้ค่ะ กดๆให้ตัวธัญพืชของเราติดกับแผ่นกล้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำมาเข้าเครื่องอบกันเลยค่ะ เราจะอบที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสจนกว่าตัวกล้วยของเราจะแห้งนะคะ สำหรับเครื่องนี้อัตรากินไฟก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์เท่านั้นค่ะ ส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลาอบประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมง กล้วยหนึบของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะ เนื้อกล้วยที่ได้เขาก็จะมีความหนึบหวานจากธรรมชาติ ทานคู่กับธัญพืชก็เข้ากันไปอีกแบบนึงค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ